ตั้งแต่มีเสือบุกเข้ามาอาละวาดเข็นฆ่าผู้คนในหมู่บ้านตายไปมากมายหมู่บ้านที่อยู่เชิงเขาซึ่งมีชาวบ้านที่รอดตายมีทั้งผู้หญิงเด็กและคนแก่คนเฒ่าชราส่วนชาวบ้านคนอื่นๆที่ล้วนแล้วแต่มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์และหาของป่าล้วนแต่ถูกเสือเข็นฆ่าล้มตายไปเกือบหมดชาวบ้านส่วนที่เหลือก็เลยต้องพากันอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปปล่อยให้หมู่บ้านนั้นกลายเป็นหมู่บ้านร้างเนื่องจากว่าไม่มีใครสามารถที่จะล่าเสือได้เพราะเสือที่บุกเข้ามาในหมู่บ้านไม่ใช่ว่ามีแค่ตัวเดียวแต่ว่ามันมากันเป็นฝูงไม่เช่นนั้นก็คงไม่ขนามือของชาวบ้านที่มีอาชีพเป็นพรานไปได้ด้วยสาเหตุที่ได้ยินมาว่ามีพรานในหมู่บ้านได้พากันเข้าไปล่าสัตว์ในป่าและได้ไปเจอกับเสือแม่ลูกอ่อนเข้าแทนที่จะพากันหลบหลีกด้วยสัญชาตญาณของการเป็นพรานแม้ว่าจะไม่มีความเกรงกลัวเสือพวกนั้นแต่ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะฆ่าหรือว่าล่ามันส่วนใหญ่ก็จะพากันหลีกเลี่ยงไปให้พ้นผลเสียแต่พรานที่ไปเจอเสือแม่ลูกอ่อนกับพากันยิงเสือแม่ลูกอ่อนกับลูกน้อยของมันอีกสองตัวตายยกคอกนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีฝูงเสือบุกเข้ามาอาละวาดถึงในหมู่บ้านหลังจากที่ฆ่าแม่เสือและลูกของมันตายพรานพวกนั้นก็ยังเอาซากของมันกลับมาด้วยช่วงที่เกิดเหตุการณ์ก็ใช่ว่าจะมีแต่ชาวบ้านที่ล้มหายตายจากเสือที่พากันบุกเข้ามาก็ล้มหายตายจากไปหลายตัวเช่นเดียวกันหมู่บ้านที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้จึงเหลือทิ้งไว้แต่เศษซากโครงกระดูกทั้งของมนุษย์และของเสือที่เกลื่อนกลาดกระจัดกระจายไปทั่วช่วงเวลาต่อๆมาก็ยังมีพรานต่างถิ่นแวะเวียนเข้าไปดูลาดเลาที่หมู่บ้านแห่งนั้นอยู่บ้างแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปในหมู่บ้านเพราะว่ายังเห็นเสือเพ่นพ่านหากินอยู่ในบริเวณนั้นส่วนบ้านเรือนข้าวของเครื่องใช้ยังเห็นตั้งตระหง่านอยู่แบบเดิมมีเพียงแค่ต้นไม้ใบหญ้าที่สูงใหญ่ท่วมหัวท่วมหลังคาเรือนจนแทบจะกลายเป็นป่าไปแล้วชาวบ้านที่พากันอพยพออกมาจากหมู่บ้านหลายครอบครัวก็อยากจะกลับไปขนเอาข้าวของเครื่องใช้ออกมาด้วยเพราะตอนที่อพยพออกมาแทบจะหนีเอาแต่ตัวรอดออกมาได้เท่านั้นแต่บางส่วนก็ยังคิดถึงหมู่บ้านคิดถึงถิ่นกำเนิดของตนเองอยู่อยากที่จะกลับไปอยู่ในหมู่บ้านดังเดิมจนเมื่อเวลาผ่านไปรวมๆเกือบยี่สิบปีคนเฒ่าแก่ชราที่พากันอพยพออกไปรุ่นนั้นต่างก็ล้มหายตายจากไปจนหมดสิ้นเหลือแต่รุ่นลูกรุ่นหลานที่เติบใหญ่ขึ้นมาแม้จะออกไปตั้งรกรากถิ่นฐานทำกินอยู่ที่อื่นแต่ก็ยังยึดอาชีพหาของป่าและล่าสัตว์อยู่สืบทอดวิชาความรู้ต่างๆเกี่ยวกับผืนป่ามาจากบรรพบุรุษของตนที่ล้มหายตายจากไปโดยความที่ผืนป่าที่พากันเข้าไปหากินมีความกว้างใหญ่ไพศาลก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะเข้ามาที่หมู่บ้านร้างซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองจะมีก็แค่เพียงบางคนเท่านั้นที่อยากจะย้อนกลับเข้ามาดูอดีตในวัยเด็กของตนเองอาจจะพบร่องรอยหรือว่าข้าวของจำเป็นที่มีผลต่อจิตใจของผู้เป็นแม่ของตนได้ ก็เพราะว่าผู้เป็นพ่อก็ถูกเสือฆ่าตายไปในเหตุการณ์นั้นเช่นเดียวกันพรานหนุ่มผู้มีชื่อว่าน่านฟ้าได้หนีตายออกจากหมู่บ้านไปพร้อมกับแม่และตายายซึ่งผู้เป็นตาของน่านฟ้านั้นก็เป็นพรานเก่าแก่ของหมู่บ้านคนหนึ่งเรื่องวิชาความรู้ต่างๆเกี่ยวกับผืนป่าและการล่าสัตว์การใช้อาวุธและวิชาอาคมก็ล้วนแต่สืบทอดมาจากผู้เป็นตาของตนเองทั้งสิ้นสมัยก่อนแม้จะย้ายถิ่นฐานออกไปตั้งรกรากยังพื้นที่แห่งใหม่ชาวบ้านก็ยังต้องดิ้นรนหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆยังไม่มีความเจริญคืบคลานเข้ามาชาวบ้านและลูกหลานถึงได้สืบทอดวิชาการหากินต่อๆกันมาเช่นเดียวกันกับน่านฟ้าที่เริ่มเข้าป่าหาล่าสัตว์ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเพราะต้องหาเลี้ยงครอบครัวทั้งแม่และตายายที่แก่ชราไปมากแล้วจนตากับยายก็เพิ่งมาเสียชีวิตไล่ๆเลี่ยกันโดยโรคชราเมื่อปีสองปีที่ผ่านมานี้เองยิ่งเพิ่มความเศร้าใจให้กับผู้เป็นแม่ของน่านฟ้าเป็นอย่างมากเพราะนอกจากตนที่เป็นลูกชายเพียงคนเดียวแล้วก็ไม่มีพี่น้องที่ไหนอีกตลอดเวลาที่ผ่านมาแม่ก็เฝ้าพร่ำเพ้อถึงแต่พ่อตลอดไม่เคยลืมจนเมื่อมีโอกาสได้เดินทางย้อนกลับมาที่หมู่บ้านเกิดของตนเองหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาไปเกือบยี่สิบปีแล้วช่วงเวลานั้นก็ยังมีข่าวว่ายังมีคนพบเห็นว่ามีเสืออาศัยอยู่ในหมู่บ้านและก็มีบางคนเห็นว่ามีชาวบ้านอาศัยอยู่ด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดีหากว่ามีเสืออาศัยอยู่ก็ย่อมต้องไม่มีคนหากว่ามีคนก็ไม่มีทางที่จะปล่อยให้เสือมันยังมีชีวิตอยู่แบบนั้นได้เมื่อน่านฟ้าเข้าไปใกล้หมู่บ้านแทนที่จะตรงดิ่งไปตามทางที่พอจะจำทางได้ถึงลักษณะภูมิศาสตร์ของหมู่บ้านแต่กลับใช้วิธีปีนป่ายหน้าผาขึ้นไปแทนเพื่อความปลอดภัยหากว่ามันมีเสืออยู่มันอาจจะดักซุ่มโจมตีเอาได้เมื่อขึ้นไปที่เชิงไหล่เขาก็มองเห็นลงมาทั่วทั้งหมู่บ้านที่ถูกปกคลุมไปด้วยแมกไม้จนแทบจะกลมกลืนกลายเป็นผืนป่าไปแล้วมองเห็นเรือนหลังเก่าของตนเองก็เหลือแต่เสาตั้งโดเดเพราะว่าหลังคาและข้างฝานั้นผุพังไปจนหมดไม่ต่างอะไรกับบ้านเรือนของชาวบ้านหลังอื่นๆที่มองเห็นนอกจากเสาก็มีพื้นและสิ่งของที่ยังวางละเกะละกะอยู่บนเรือนไม่มีร่องรอยว่าเรือนไหนจะมีคนอาศัยอยู่ได้ตามที่เคยได้ยินมาจากพรานต่างถิ่นว่ามีการพบเห็นคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านน่าจะเป็นเสือซะมากกว่าที่สามารถหลบซ่อนอยู่ใต้เรือนที่ยังมีพื้นหลบแดดหลบฝนอยู่ได้แต่ด้วยความไม่ประมาทน่านฟ้าก็ยังอาศัยมัดนั่งห้างเฝ้าสังเกตการอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆกับหน้าผานั่นเองเพราะว่าช่วงเวลานั้นใกล้จะค่ำเต็มทนแล้วไม่อยากจะเสี่ยงภัยอันตรายเข้าไปสำรวจช่วงเวลาโพเพขณะที่นั่งมองสำรวจและลึกนึกถึงความหลังสมัยเด็กๆที่ยังวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนๆในหมู่บ้านสายตาของน่านฟ้าก็ไปจ้าเอ๋เข้ากับร่างของคนคนหนึ่งตามลักษณะ ที่ได้ยินมาจากพรานคนอื่นๆที่เคยพบเห็นว่ามีคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเยื้องย่างเดินไปเดินมาอยู่ในหมู่บ้านด้วยความใจเย็นไม่มีระแวดระวังภัยหวาดกลัวอะไรทั้งสิ้นแต่ด้วยสัญชาตญาณของพรานที่แม้จะมีประสบการณ์น้อยอย่างน่านฟ้าแต่ก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมาจากผู้เป็นตามากมายพอที่จะสังเกตได้ว่าไม่น่าจะมีคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านได้คนผู้ที่เห็นนั่นมันน่าจะมีอะไรมากไปกว่านั้นนอกจากน่านฟ้าที่แอบเฝ้าสังเกตการอยู่นอกหมู่บ้านอย่างเงียบๆโดยที่ไม่มีใครรู้ก็ยังมีพรานต่างถิ่นคนอื่นอีกที่ก็อยู่คนละฝากฝั่งของหมู่บ้านเมื่อเห็นว่ามีคนปรากฏตัวอยู่ในหมู่บ้านซึ่งเป็นร่างของชายวัยกลางคนลักษณะการแต่งตัวและเสื้อผ้าดูเหมือนคนรุ่นปู่รุ่นตาครู่ต่อมาก็มีพรานที่แอบซุ่มอยู่คนละฝากฝั่งหมู่บ้านเดินดิ่งตรงมาทักทายกับชายผู้นั้นด้วยการโบกไม้โบกมือพูดจาอะไรกันน่านฟ้าก็ไม่ได้ยินเพราะว่าจุดที่นั่งห้างสังเกตการอยู่นั่นไกลอยู่พอสมควรพรานต่างถิ่นเดินดิ่งเข้าไปหาชายวัยกลางคนนั่นที่ยังยืนนิ่งรออยู่อย่างสงบพอใกล้เข้าไปถึงตัวของชายวัยกลางคนจู่ๆพรานต่างถิ่นผู้นั้นก็ถึงกับผงะถอยหลังกรูดน่านฟ้าที่คอยสังเกตการอยู่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพรานผู้นั้นวิ่งหนีสุดชีวิตพร้อมกับหันปืนสับไกเสียงดังสนั่นกระสุนปืนพุ่งเข้าไปที่ร่างของชายวัยกลางคนที่วิ่งตามไปถึงกับหงายหลังพึงแต่จู่ๆก็ลุกพรวดขึ้นมาได้น่านฟ้าถึงเข้าใจว่าชายวัยกลางคนนั่นต้องไม่ธรรมดาแน่รีบคว้าปืนของตนเองปีนลงจากนั่งห้างวิ่งตรงดิ่งไปช่วยพรานต่างถิ่นคนนั้นซึ่งก็วิ่งตรงมาทางนั่งห้างของน่านฟ้าพอดิบพอดีเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงริมหน้าผาด้วยสัญชาตญาณของพรานคงคิดว่าที่สูงน่าจะปลอดภัยกว่าวิ่งลงไปด้านล่างวิ่งไปด้วยหันปลายกระบอกปืนกลับไปยิงชายวัยกลางคนนั่นไปด้วยจนมันหงายหลังผึ่งล้มลงไปทุกครั้งถึงทำให้มันเสียจังหวะตามไม่ทันแม้ว่ากระสุนจะไม่สามารถทำอะไรชายวัยกลางคนนั่นได้แต่เมื่อพรานต่างถิ่นวิ่งเข้ามาใกล้น่านฟ้าน่านฟ้าถึงบอกให้รีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างของตนเองที่อยู่ใกล้ๆส่วนตัวของน่านฟ้าเมื่อเห็นจะๆว่าชายวัยกลางคนนั่นมีดวงตาเป็นสีเหลืองอำพันซึ่งนั่นมันไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์แน่มันน่าจะเป็นสิ่งที่ตาเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่มีเสือเข้ามาอาละวาดกัดกินเข่นฆ่าผู้คนในหมู่บ้านมันได้กินผู้คนไปมากมายอาจจะกลายเป็นเสือสมิงไปได้กระสุนในลำกล้องปืนของน่านฟ้านั้นได้ลงอักขระคาถาอาคมเตรียมรอไว้ก่อนแล้วว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นมาแน่จึงได้สับไกปืนยิงสวนร่างของชายวัยกลางคนที่กำลังวิ่งเข้ามาจนกระสุนอาคมของน่านฟ้าพุ่งเข้าไปประทะกับร่างของชายวัยกลางคนนั่นหงายหลังผึ่งกลิ้งลงไปตามเนินหินขณะที่กลิ้งลงไปจู่ๆร่างของชายวัยกลางคนนั่นก็ได้กลับกลายร่างเป็นไอ้ลายพาดกรตัวยาวเจ็ดแปดศอกเห็นจะได้ลักษณะท่าทางเป็นเสือที่มีความสมบูรณ์เป็นอย่างมาก คงจะมีพรานต่างถิ่นหลงมาเป็นเหยื่อให้กับมันไม่เคยขาดนั่นเองเหมือนกับพรานต่างถิ่นที่บัดนี้ได้ปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างของน่านฟ้าเรียบร้อยแล้วเมื่อเห็นว่าด้านหน้าของตนเองนั้นจากร่างของชายวัยกลางคนกลายเป็นเสือสมิงก็ไม่ได้ทำให้น่านฟ้าแสดงอาการตกใจหรือหวาดกลัวแต่อย่างใดล้วงเอากระสุนอาคมในย่ามยัดใส่ลำกล้องเดินดิ่งเข้าไปยิงซ้ำเข้าไปที่ร่างของเสือสมิงที่มันกำลังตะเกียกตะกายจะปีนกลับขึ้นมาอีกครั้งกระสุนนัดแรกแม้จะไม่สามารถหยุดยั้งมันได้แต่ก็สามารถเจาะเข้าไปที่กลางแผงอกของมันจนเลือดสดๆแดงฉานทะลักออกมาด้วยอาการบาดเจ็บแทนที่มันจะเข็ดขยาดกับยิ่งสร้างความดุร้ายร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหตะเกียกตะกายกระโจนพุ่งพรวดขึ้นมาประทะเข้ากับกระสุนนัดที่สองที่ครั้งนี้กระสุนอาคมพุ่งเจาะเข้ากลางแสกหน้าของมันพอดีพอดีจนกลิ้งตกลงไปตามเนินหินแม้จะยังไม่สามารถทำให้มันตายได้แต่มันก็คงจะเกิดความหวาดกลัวและบาดเจ็บอย่างสาหัสลุกพรวดพลาดกระโจนหนีเข้าไปในหมู่บ้านน่านฟ้าเองก็ไม่รอช้าเมื่อมีโอกาสที่จะฆ่าเสือสมิงได้คงไม่ยอมที่จะให้มันหนีไปได้แน่เสียงพรานที่หลบอยู่บนนั่งห้างของน่านฟ้าตะโกนบอกให้น่านฟ้าระวังตัวให้ดีน่านฟ้าก็ได้แต่หันมายิ้มให้แล้วก็รีบกระโจนลงเนินหินตามไปเข้าในหมู่บ้านตามร่องรอยของเลือดสดๆของมันที่ไหลหยดไปตามทางจนรอยเลือดของเสือสมิงนั่นมันหายขึ้นไปบนเรือนหลังเก่าของน่านฟ้านั่นเองที่บัดนี้ถูกต้นไม้ปกคลุมจนแทบจะมืดมิดพยายามเพ่งมองฝ่าความมืดเข้าไปโชคดีที่ท้องฟ้ายังไม่มืดสนิทมากนักยังพอเห็นอะไรเป็นอะไรได้บ้างเห็นลายผาดกรของมันยวบยาบยวบยาบอยู่บนเรือนพร้อมกับพื้นเรือนนั้นสั่นไหวด้วยความที่มันผุพังไปมากแล้วจึงได้ยกปืนยิงสุ่มเข้าไปเสียงดังสนั่นไม่รู้ว่ากระสุนถูกบริเวณไหนของมันรู้แต่ว่ามันดิ้นพล่านไปมาจนพื้นเรือนนั้นหักพังโครมลงมาที่พื้นถึงได้มองเห็นร่างของมันนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นนั่นเองท่าทางคงจะขาดใจตายคาที่ที่ด้านล่างนั้นดูจะมืดมิดไปหน่อย น่านฟ้าจึงตัดสินใจที่จะย้อนกลับมาที่นั่งห้าง รอให้ถึงรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นจะได้เข้าไปสำรวจที่เรือนของตนเองอีกครั้งเพราะแน่ใจแล้วว่าเสือสมิงนั่นตายแน่นอนทั้งพรานต่างถิ่นและน่านฟ้าได้พูดคุยสนทนากันอยู่จนถึงฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นจึงได้พากันรีบปีนลงจากนั่งห้างตรงดิ่งไปที่เรือนหลังเก่าของน่านฟ้าทันทีถึงได้มองเห็นร่างของเสือสมิงนอนอาบเลือดแดงฉานตาเหลือกถลนอ้าปากค้างอยู่ใต้ซากเรือนของน่านฟ้านั่นเองน่านฟ้าใช้เวลาเข้าไปรื้อค้นข้าวของที่พอจะจำได้ว่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของผู้เป็นพ่อจะได้เอาติดไม้ติดมือกลับไปให้ผู้เป็นแม่ได้ระลึกนึกถึงความหลังให้คลายเศร้าโศกลงได้บ้างก่อนที่ทั้งสองจะช่วยกันเผาร่างของเสือสมิงนั่นทิ้งเสียเพราะไม่รู้ว่ามันจะมีอาถรรพ์อะไรตามมาอีกหรือไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้นั่นก็นับว่าบุญมากแล้ว ก่อนที่จะพากันเดินสำรวจไปรอบๆหมู่บ้านถึงได้รู้ว่าน่าจะมีเสือเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่มันอาศัยอยู่ที่นี่และมันได้กลายเป็นเสือสมิงเสือตัวอื่นๆถึงได้หลบหนีเข้าป่าลึกกันไปหมดเมื่อพากันกลับไปที่หมู่บ้านของตนเองหลังจากที่ได้ยินข่าวคราวจากน่านฟ้าว่าหมู่บ้านเดิมของตนเองได้กลับมามีความสงบสุขอีกครั้งคนที่ยังเหลืออยู่ก็ได้ปรึกษาหารือกันว่าจะย้อนกลับมาตั้งถิ่นฐานยังหมู่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเองเมื่อตกลงกันได้ดังนั้นไม่กี่เดือนผ่านไปก็ได้ทยอยกันย้ายกลับไปอยู่ที่หมู่บ้านเดิมตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเพราะคนที่เคยอยู่ที่นี่ต่างก็รู้ดีว่ามันเป็นทำเลที่เหมาะสมกับการตั้งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและหากินเนื่องจากหลักๆในสมัยนั้นชาวบ้านจะมีอาชีพการหาของป่าและล่าสัตว์เป็นหลักอยู่แล้วเรื่องความปลอดภัยจากสัตว์ร้ายนั้นก็มีมากหากไม่เกิดเหตุสุดวิสัยดังที่ผ่านมาและในภายภาคหน้าก็คงจะไม่มีเรื่องราวร้ายๆอะไรเกิดขึ้นมาอีก